เข้าไปเลยบ่นะ คือบ่มากออกมาก่อนเนาะ
บ่ที่เขาไปเก็บผัก
มีหยังอยู่ในอะวางเด้อ เฮ็ด
แต่ยังไงนี่ก็
โหดดีโลนี่เนาะ เออมันยังคือมีไห้นะ ระวังได้คอดร้อนได้เห็นเจ้านะ
เอาไปเลยยัง หับหับออกไปเลย
หาหมดเลยบ่
ออกไปเลยเป็นไงกว่า
เอาซะ
หับไปดอก
ระวังเด้อคอยเด้อ โอ้ใหญ่คักแท้นี่ เนาะไม่รู้จักนี่บ่
ไม่รู้อะไร
เป็นไม่รู้บ่เนาะ
มาดูเร็วเนาะ
โอ้ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะเปิดภาพเปิดกล้องมาพี่น้องเนาะพบพ่อกันคือเก่ากับบ่เสียงพี่น้องอยู่อ่ากระตุบน้อยเนาะของทางสาวแตวนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าทางทีมงาน อ่าถือว่าพร้อมหน้าพร้อมตาสามัคคีกันมื้อนี้พี่น้องเนาะ อ่าพร้อมทางเบาไล่นี่แหละพี่น้องรถอีแต๊กๆคู่ใจเรามื้อนี้เนาะจะได้แก้เครื่องแก้ของทาง อ่าชิ้นที่จำเป็นใช่ เอาไปต่อเติมห้องครัวอยู่ที่ดินแปลงไม้พุ่นแหละพี่น้องเนาะ อ่าหลักๆเลยก็สิพากระจาดเนาะที่ทางบ่เชียงซื้อมาเหล็กต่อเติมให้เราล่าสุดนี่แหละพี่น้องอ่าอยู่กับบ่ทันได้พอฮอดอัน อ่า สองสามมื้อช่ำบ่จักพี่น้องเนาะแล้วก็เพิ่นได้ซื้อที่ดินตอนทางให้แล้วก็ได้ ย้ายออกไปพุ่นเลยบัดนี้พี่น้องมื้อนี้ก็สิได้มั่งบัดนี้เนาะเพราะว่าเฮาได้พูดคุยกันกับทีมงานว่าสิ อ่าต่อห้องครัวให้เราพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้พากันมามั่งแล้วว่าจำนวนที่แป้นไม้อ่าสิ่งที่ว่ามันยังบ่ผุบ่พัง อ่าบ่เสียหายสิได้เอาจำนวนตัวนั้นเอาไปต่อเติมให้เราพี่น้องเนาะถ้าว่าขาดแล้วจังว่านํกันอีกเทื่อนึงพี่น้องนี่แหละเนาะ อืม ลูกคุกคั่วอยู่นี่บั่มบุ่มบั่มอยู่พี่น้องเนาะ เออเอานี่แหละพี่น้องเนาะก็อ่าต่างคนต่างทำหน้าที่พี่น้องอันนี้ก็ทางบ่เชียงสิมอบ อ่าหน้าที่นี้ให้ทางทีมงานเนาะสำหรับทางบ่เชียงพี่น้องสิพาพี่พาน้องไป มั่งเหล้าบัดนี้พี่น้องเนาะเหล้าเข่าแต่ว่าบ่มีเข่าอยู่ใต้ตารางเฮือนซานทั้งสาวฝนพุ่นแหละพี่น้องเนาะ ไปซอยกันพุ่นแหละบัดนี้พี่น้องเนาะแบ่งกันพี่น้องเอ้ยไปเนาะเดินทางไป มั่งซอยกันพี่น้องเอ้ย เอาบัดนี้พี่น้องเอ้ยมาฮอดจอดถึง อ่ามาต่อกันเนาะทั้งนั้นก็มั่งทั้งนี้ก็มั่ง โอ้สบายดีมีตู้เดี๋ยวมาได้ใช้นะ
สวัสดี ว่าจะชื่อไปนัวให้ไหม
โอ้กระต๊อบเจ้าเรียบร้อยเดี๋ยวได้ นี่เด้อนี่สิมั่งตัวนี้อีกบัดนี่ นี่ ไปเนาะทั้งสาพลสบายดีทั้งพี่น้องเด้อ
โดยสวัสดี
เอาเอามากออกสิได้เป็นเนาะ
โดย
อันนี้ก็อันเว้านำขอญาตขอบอกบอกอันเพิ่นเจ้าที่เจ้าทางนะบ่
<laughs> โดย
เรียบร้อยเด้อบ่
โดย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใครอีดอกซะพี่น้อยเนาะ เออเอาเก็บเป็น ผ้าห่มผ้าเพเอาก่อนเนาะ
โดย
จะคิดได้พ่อสมบัติอย่างเด้อยู่นี่พี่น้องเนาะ เอาค่อยๆเนาะดีแต่ว่ามันบ่มีพุ่นพี่น้องเอ้ยใครอีดอก ใช้อันทั้งครัวจะได้ซะ
เพิ่นยังไปเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไส ห้องน้ำอยู่ป่าคุณบ่โอ้ห้องน้ำอยู่ป่ามีมีประตูลายได้เนาะ
โดย
เข้าทางใดก็ได้ได้พี่น้องเอ้ย
ทางสร้างเพิ่นมา
อ๋อโดยโดยโดยอ่ะพอดีแล้วให้เพิ่นมาดำเนินการต่อด้วย อืมเอาเอาก็เฮ็ดทางนี้นำโดยเออช่างก็มาแล้วบัดนี้สบายดีพอเด้อโอ้ยตามนัดตามเวลาพอดีเด้อเนาะสองโมงเป๊ะๆเด้อ
มันระบบสากลเนี่ยเนาะ
โอ้แน่นอนเนาะระบบสากลว่าซั่นทางพ่อเพิ่นว่า <laughs> เอาเอาแหละจัดการเด้อพ่อเด้อ อ่าเป็นจังไดเฮาก็สิเบิ่งอยู่นี่แหละอันมีแต่ว่าเพราะว่าเฮาสิ เบิ่งอันเพิ่นม้างเหล้านี้ อ่าไม้อยู่นี่แหละไม้
โอ้เหล้าเข้า
โดยม้างเหล้าเข้าก็มันเป็นว่ะ โดย ใช้เบิดละบ่ล่ะ ขี้ไก่บ่
โดย
ธรรมดาแล้วเนาะเหล้ากลายเป็นขี้ไก่ปาน ต้องเอาค้อนตีมารื้อออกก่อน เอาตัวนี้เก็บออกไปไว้ไกลๆก่อนเนาะแยกย้ายออกก่อน อาจจะใช้เวลานิดหน่อยพี่น้อยหน่อยคนเนาะ เป็นอย่างเนาะใช้กันเดี๋ยวก็แล้วแล้ว อืมอ่ะ โอ้มีเอาน้ำมาจับอันนี้เนาะ
โดย
อ๋อ
ตอนนั้นเพิ่นอ้อมแบบยันแบบคนขึ้นไปลักเอาก็เลยอ้อมไว้
สมัยก่อนนั้น อาแอมเนี่ยยันคนรักเข้าบ่
โดย
ก็เลยมัดไว้รอบแบบนี้เนาะ
โดยเพราะว่าคนขึ้นบ่ได้เพิ่นว่า
เออโอ้ หักแล้วอันนี้เนาะ อืม อืมเอาเนาะ เอาผ้านะเนาะมาพันปุปุปุรถมันจะง่าย อ่าแกะมันก็บ่แล้วง่ายเด้ผ้าใส่ด้วยเลย อ่าขวนรถไปยังใส่เนาะ ใช่บ่ อืม อืม เอาเนาะนี่แหละพี่น้องกำลังเริ่ม เอาแบบนี้เนาะ
เลยเนาะ
อ่ะคอยเด้อเนาะ ไอ้ดอกได้อีดอกพี่น้องเอ้ย อ่ามากเอาสิได้เป็นจังสบาย
ไอ้ไม้มัน
อ่า คันว่าเข่าลายจังเห็นอยู่ทางนอกรถบาดนี่ ยันแต่เข่าอะไรบ่มีเนาะ
มีซอกนออะไรเขากัน
<laughs> เอาเอาเนาะ
มันได้เหยียบ
แม่นแล้วต่อเขารถเด้อ เอาจะโยนไปนี่รถโยนลงนี่แหละ อ่าเราจึงเก็บต่ออีกเท่านึง เพราะว่าเขามากออกก่อนเนาะ โอ้เป็นยังไงขี่ไก่หอมอยู่วะ
อืม
<laughs> โอ้เมนนี่ร้อนพอหอมกุ้มมาดิ คักแล้วเนาะ อืม
ไก่
พี่น้องเอ้ย อืม อ๋อเนาะ ใช้เข่าไปเลยบ่นะ
ไม่เศร้า
คือบ่มากออกมาก่อนเนาะ
บ่ที่เขาไปเก็บผัก
มียังอยู่ใน
บ่มีสัตว์สัตว์ค่ะ
อ๋อสาดบ่อ๋อเอาชัดออกมาโลดเนาะ อึด เออ เอาจับมันนู่นออกมาโลด ลีแต่ว่ามันเป็นไม้อันนี้เนาะบ่าวเนาะมันเห็นง่ายเนี่ย อ่าคันคือไม้แบบดีๆเนี่ยนี่โว้ ไปใช้เวลาอยู่เนาะ
ก็เป็นทาง
โอ้ถือว่าเล่านี่นี่อันทั้งบ่าวคนมานี่เห็นแล้วนะเนาะ
โดย
อืม ฮะเดี๋ยวเราจะเก็บอีกทีนึงเอามากออกก่อน
โล่งและบายกันมาเอากัน
เออ จูไผ่นี่ลูกคักว่าอย่างไรนี่ อ๋อมันยังจะอันขี้ดินบ่นั่นน่ะ
โดยค่ะ
ที่ฟัดเนี่ย
ผสมกับขี้ควาย
ที่ควาย
ขี้ดินผสมกับขี้ควาย
โดย
เออ
เราเมื่อกี้
เราสมัยแต่ก่อนเนาะเพิ่นใส่ขี้ดินเนาะ
โดย
โอ้เบิ่งพี่น้องเป็นเปียงอยู่ <laughs> อายุออกมาก่อนแล้วเขาจะเก็บอีกทีนึง นี่นวลยิ้วนี่เนาะ
โดย
โอ้ไว้ซื้ออันนั้นมายัดใหม่
โดย
ยังมันยังมันยาเนาะ โอ้มันยังสารเครื่องเสียงบ่นะ
เพิ่นเขากำลังเฮ็ดตู้แล้วบัดนี้เอาว่าถ้ามีถ้วยใส่ใส่ถ้วย
อืม
เดี๋ยวไว้ใส่ถ้วย
ซื้อลำโพงแสนแพง
ซื้อลำโพงเนาะแต่ว่าหากเบิ่งแล้วช่วงสีนักอยู่ดอกเพื่อสิได้ลำโพงก็เพราะว่า อ่าขี้ไก่เนาะ
ปลาปลาสิบแปดจะใส่
เต็มอยู่เนาะ อืม
เห็ดเมียนแสนโพงลง
นะอ่ะเดี๋ยวให้เพิ่นมากเอาก่อนเพิ่นเอาก่อนเนาะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไปเชียงขี้จูมมันนี่ซอยเพิ่นนี่เพิ่นแหละ อ่าเดี๋ยวอันอีกแรงหนึ่งพี่น้องเนาะทั้งประตู อ่าเตาถ่านเฮาเพิ่นสิมาซอยม้างซอยกัน นี่แหละเนาะ อู้บ่ได้พ่อเห็นลายมือเลยเนาะ สบายดีพ่อ
สวัสดี
โดยโดยอ๋อเอาขอเหือขอแห้งเลยเด้อ
เอาไปแล้ว
อืม เอาบาดนี้เนาะ เบิ่งเด้อสะพดออกมาเด้อรถเจ้านะ ออกมาเด้อรถ เอาออกมาก่อนออกมาก่อน อ่าเดี๋ยวจะค่อยเก็บก็ได้อ่า
มันก็ตั้งเหนือก่อน
เดี๋ยวว่าเก็บตัวนี้ทอดออกไปพุ่นก็ได้เนาะมันจังโบเกะกะ อืมเนาะเอาไว้ห่างๆก่อนแล้วจังเลี้ยงอีกตัวหนึง โอ้น้ำจับเนาะ
ผมว่าเครื่องมัน
ฮะ
เครื่องตะเอา
เอออย่าหลอกแล้วจังเก็บหลอกแล้วเจ้ามั่งรถประตูเว้ย อืม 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 เดือดแท้ <laughs> โอ้ เอาออกมานี่แหละ <laughs> คอยเด้อประตูเด้อ เบ็ดขี้ดินเนาะ โอ้ไปมั่งล็อกกุญแจไว้ดีได้มั่งได้เนาะ ล็อกกุญแจไว้ เอ็ด อืม อืม ตัวนี้ยกออกเป็นแผงเลยเนาะ นี่มั่งเสาตัวนี้ออกก้อนนี่ได้ปะ ตัวมันติดพี่เนาะ อ่ะ น้ำ น้ำมักน้ำมักจับบ่
จับ
อืม
ไปเรื่องนี้
เดี๋ยวจะคอยเก็บออกเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยอืม อ่า จักแม่นหยังเนาะอยู่เทิงนี่ก็บ่ อ่ามีแต่ไม้ตำหูกอันนี้เนาะ
เลย
อืมโครงห้างโครงสร้างไม้ตำหูกเนาะเพิ่นห้อง <laughs> เราเดี๋ยวมันไปซื้อนี่นะครับอันสะพลอันหันค่าไกลเติบอยู่บ่ มันจะไปเมื่อวานนี่ไกลเติบอยู่บ่
ใช่
อันหันค่า
อ๋ออยู่ในบ้าน
บ่ได้ไกลบ่เออ เอาไปซื้อน้ำซื้อในมากินก่อนเอา เอาสปอนเซอร์มันปองเท่าไรก็เมื่อวานนี่
บ่ฮู้มีหกปองเจ็ดสิบห้าเพิ่น
อืมเออ เอาเอามาจากพวกปองก็ได้เด้อ
เลย
เพราะว่าทั้งสร้างให้เพิ่นก็มาเฮ็ดเฮือนได้ เอาเนาะอีกแรงนึง ทางประตูแล้วโอ้โห เอ็ด
เราจับ
หาหมกจับประตูโอ้ ไปขายนี่หลายบาทเด้ออยู่ได้นี่หลายพันอยู่ได้นี่โลนึงนี่ อืม เนาะ อืมเสร็จเด็กอ่ะได้ต้องเคลียร์ทีนึงอีก อืมแป๊บเดียวเนาะบัดสมว่ามั่งดีดอเนาะ อืมขั้นสร้างนี่ ยกออกเป็นแผ่นรถไปยังเบา ได้บ่ ยกเป็นแผ่นดึงออกมาได้ไหม เนาะ อืม เออป่านนี่กู เออ อืม
เชิญพักก็ได้
นะบ่แล้วจังเก็บ เอาไว้จุเนาะ
บอกมันก็ไปเฮ็ดเวียกมัน
เออ แม่นนั่นแหละ
กะมัน
อืม เป็นไงประตู อืม มั่งนี่คักได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อันสร้างนี่โย
ตายด้นนี่เลย
เออ
ทำมากนี่
เพื่อสิไล่เนาะเป็นง่าย อ่ะเก็บเรียงไว้เนาะ อ่าจะบอกอ่าสมัยแต่ก่อนนี่เหล้านี่เพิ่นบ่ค่อยมีตะปูปานใดเนาะ บ่ค่อยเน้นตะปูปานใดมีแต่อันแบบมันอันนี้ อืม ม้างเสาแล้วแล้วบัดเครื่องเสียงบ่ โอ้ใช้เบิ่งว่าเครื่องเสียงนะ
ก็เจ้าก็ในขอไก่
เครื่องเสียงเนาะ
ขอไก่จบไปเนาะ
โอ้ อาจมมาน้องพี่ก็ได้เนาะ
นะนี่
มันธรรมดาบ่ ฮักบ่
เยอะนี่
อืมวางเด้อ เฮ็ด
จะยังไงเนี่ย
โคตรดีโลนี่เนาะ เออมันยังคือมีไห้นะ แท้นี่เนาะ
ลองลองแล้ว ได้ ลองเงิน ได้ไหม
อืม
เราอยู่นอก
เอาลองเบิ่งบัดนี้เนาะเฮ็ดวิธีใดเฮา ต่อไปแบบใด โอ้ยเนาะขี้ดินนี่เพิ่นเอาโอบคักแน่เนาะนี่เนาะ
โอ้ยก็อยากพวกกิน
เออ กันว่าเอาใส่นี่มันปวกมันบ่กินใช่บ่ประตู
พอไหม
กี่ขวดไม่กี่ขวดเนี่ย
เออ กันปวกกันนี่แหละเนาะ อืม
พวกกินแล้วก็
อืม พุ่นเหล้าใหญ่พุ่นบาทนี่ ก็ได้มีเข้าก็บาทนี่
เราน้อยยาก โอ้แฟนได้บ่
เออ แผ่นโล่งเลยเล่บาทนี่
ลูกหลานก็ ไปเปลี่ยนทุนแล้วแล้วก็ แก้ไขเบื้องนี้ก็ ที่แปดเป็นน้อยได้แหละ
อืม ใช้ทางนี้
เดี๋ยวก็จะพยายามบอก
ได้บ่พอฮะ
เดี๋ยวก็จะพยายามบอกไปอีก
บ่เป็นหยังเหยียบรถแล้วจังออกจะเหยียบรถเหยียบตอกรถ บ่ฮักดอก
เอาจะพยายามไปคนนี้ทำกับคนนี้
อยากแง้มเฮือนเจ้าบ่
เออหมดแล้ว
โอ้ย
ก็มันเลือกมันเลือกอะไรเลยกับแนมแล้ว
เฮือน เฮือนงามบ่งามก็ยังสิให้แง้มอยู่
โอ้แอมก็เอาอะไรว่างามมึงอ่ะ
เฮ้อ
ไม่ต้องพระเปียกบอลเลย เก็บมาใส่
เฮือนอัน พาไม่กุ้งได้เฮือนเจ้าเนาะ
พามานั่นแหละ
ไม่กุ้งไม่ชาติเนาะ
ไม่ชาติ
อื
ดีกว่าตอนนี้
ม
แต่ว่าไม่มงไป
โดยโดยโดยอืมเอาเอา โอ้โห โอ้หลุดเลยเสานี่ อ๋อนี่ปวกเนาะ ปวกใต้เยอะๆอยู่ อืม
จบพระหรือว่า
อืม ฮะมานี่เนาะ ตัวนี้เขา
คืออุตะลูกคืออุตะ
อู้หู
ไปทุกคนมันต้องเอาให้ เอาไปยัง
พี่พี่พี่สนพี่ ประตูตอกสนตัวนี้แน่นี่
นั่นก็
ไปมันตะปูใหญ่เลย ระวังได้คอดร้อนได้เห็นเจ้านะมัน
เอาไปเลยยัง ฮับฮับเอาไปเลย
หาหมดเลยบ่
เอาไปเลยเป็นไงกว่า
เอาซะเนาะ
ฮับไปดอกกว่า
นี่ส่วนมาจากไหนได้
ระวังด้วยคอยเด้อ
เดี๋ยวเขาจะมาตัด
เอาดอกไป
เอาเกียนไว้
เอาดอกดอกไป ปาไปจุบจุบให้เปียก
อืมเอาแยกใบบัดบัดแล้วมันจังคัดตองไหม อืม โด่งแล้วบาดนี้ โอ้เป็นเนาะ โอ้ใหญ่คักแท้นี่
แฟนมาดูเลย
เนาะไม่รู้จักนี่บ่
ไม่รู้อะไรอย่าง
เป็นไม่รู้บ่เนาะ
แฟนมาดูเร็วเนาะ
โอ้
นี่มาดูมันลายตรงนี้
เบิ่งนี่เนาะ เอางำลงหันแล้วก่อน
ถากตะกี้ถากก็อย่าง
ไม่ถากเอาเนาะ
ถากเอา
สมัยก่อนควรถากเอา มันเป็นยังมีฮอนอ่า
ไม่ค่อย
ร่องรอยขวนอยู่เนาะติดอยู่
อีก็ใส่เลื่อยเลื่อยมือ
เดี๋ยวมือดึงเอาเนาะ ฟังนี่
เลื่อยมือ
อืม
เลื่อยมือสองคน
อืม เอาเฮ็ดตัวนี้ ใช้บริมีอย่างผิดปกติอย่างบ่ เดือมมากแมบอยู่จัก <laughs>
อะไรสร้างให้ทำไมทำ
เนาะมีไห้มีหยังช่อนไว้อยู่จัก เดือมมากแมบอยู่จักประตูบ่ โอ้โห
ไปต่อสู้ได้ไหมทำเลย
คักแน่ล้อบาทนี่เนาะ เนาะ
จำได้จำได้ท้ายกล้องขอมดงามงาม
เออ มีแต่ไม่ยังนั่นได้นี่เนาะ อืม นะโอ้ยังดีเลยได้ไหมตัวนี้ เนาะไม่ขาดนี่
ไม่ขาก็ไม่ดูข้างใน
เออไม่ดูถากมาเลยเนาะ
ไม่ขา
โอ้เอาน้ำมาเลยประตูมากินน้ำก่อนเพิ่มพลังก่อนเพิ่มพลังก่อน
ก็มันแล้วเลย
มากินน้ำก่อนบัดนี้
หามออกมาบ่นอกหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา พอแล้วเอาเอาให้ทางอันผัวเจ้า กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนพี่น้อง อ่าทางช่างเขานำเด้อ อ่ามาน้ำกันสองคนพี่น้องเอ้ยเอาให้เพิ่นรถสองคน
ขอบใจเด้อ
โดยโดยพ่อบ่เป็นหยังเจ้า กินเลยเจ้านะบ่เชียงกินแล้วเมื่อเช้านี่เพราะว่าจะได้ขนนี่แหละกินได้รถเจ้า อืม นี่แหละเครื่องเสียงเจ้านี่คือมีไห้นี่แม่นยังนะมาเบิ่งอยู่ฮะ
เราสองคนเป็นยัง
ไห้เด้ฮะเนาะ
เลย
ใช่ มีหยังอยู่บ่
บ่มีให้เงินบ่มีให้กัน
คือไห้เงินแท้ไห้เปล่าบ่
ให้ซื่อๆให้ซื่อๆเลย
ให้ประแดกกันที่
ไห้ไห้ปลาแดก
แต่แต่ก็ก็ใช้ให้นี่แต่ก็ชูมือบ่มีให้ก็เก้าสิ
ฮะ บ่
ให้แต่แต่ดีพุ่นละ โอ้
เนาะ อืมเบิ่งลวดลายนี่เนาะคักเด้นี่
ชูมือบ่ได้มีเลยถึงนี่มือนึง
ใช้เบิ่งขออนุญาตมันหนักอยู่บ่
ดู
มันเป็นเด็กบ่นี่นะ ไหเล็กบ่นี่นะ
ดิ้นเลยก่อน
เป็นดิน
มันเป็นดิน
ดินบ่ โอ้อะ นึกว่าไหเล็กนะโต
เดี๋ยวไว้แต่ก็ก็ตามมาใช้
เออเอาเอาเก็บไว้เนาะ
เลย
ตัวนี้
โอ้ยเรา
พวกนี้ก็เอาไว้
แล้ว
นั่นโดด
แจกจุกแจก
อืม
แต่แจกหรือเบิ้ล นี่
อืม
แจก เนี่ยหมดหมดนึง
อืม
หลอกได้ลูกเลย มันหลอกแล้วไม่มามาห้องไปเลย มันอ่อนเลย ไม่ใช่แปดคนนั้นเลย
เอาเนาะกินน้ำกินในพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอีกน้อยนึงเนาะเดี๋ยวนั่งพักผ่อนก่อนก็ได้จังน้อยก่อน อ่าจังน้อยก็ช่วยกันนี่บันนี้กึกวันนี้ก็แล้วละบันนี่
เขาไปก็เอาเอาเอาแล้วก็
อ่า โดยโดยโดย
เอาออกเอาแล้วก็เดี๋ยวเก็บเก็บบอกเดียวหมด
อืมให้มันจบแล้วเนาะพ่อตู้เนาะ
เดี๋ยวนี้ก็เดียวก็ให้ได้ก็นี่นี่ ตกชักชักมาถึงถึงหมด
โดยโดย อืม อันทั้งเจ้าน่ะสิไปอันเฮ็ดเตาถ่านบ่
เอาก่อน
โอ้โดยโดย
นี่นี่เรื่องอะไรเราตรงนี้
อืมอืมจะได้อ่านเพิ่นเฮ็ดก่อนก็ได้บัดนี้นะพ่อเด้อขอบใจหลายๆโดยโดยได้อยู่ดอกบัดนี้
บอยน้องชายแล้วก็ น้องชายก็เอาหูอันนี้อันนี้ออกไปแล้วก็
อ่า
เดี๋ยวจะให้เองก่อนดิ
ๆโดยโดยได้อยู่ดอกเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดเอง
เอาช่วยช่วยไป ทำมันดองมัน
อ่าโดยโดยโดยเอาขอบใจเด้อพ่อเด้อ
ว่าว่าเอาเรียกก่อนเอาก่อน
โดยโดยโดย
น้ำก่อน
เออเอากินน้ำก่อนเนาะ
เอาปอลุงนี่กระจกเลย
อืม เออเอาอันนี้ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอาเอาใหม่มาเลยลุง
อ่ากำลังเริ่ม อ่าเพิ่นขึ้นเทิงเนาะ
อย่าเหยียบแห้งเด้อนะจะมันหัก
อ่าเพิ่นนั่นอยู่ดอกเพิ่นจะเอาไม้ขึ้นไปไกลอยู่เทิงพุ่นได้
อัดทวนให้เพิ่นก่อนลมหนาว
เออ หาทวนก่อนบัดนี้สิได้เฮือนงามๆ อ่า ปิดก่อน เป็นเฮ็ดน้ำกันสองคนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่านั่นก็ค่อยเก็บไปบัดนี้
เส้นหนึ่งลง เส้นหนึ่งเบาเลยทำสุดรถ
อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เส้นได้ก็ได้มาลงมาเอาลงมาแล้วก่อน
ปิดตัวนี้แหละ
แทน ไปไปข้างละ
มืดแท้นี่พี่น้องเอ้ย
แมน
เอาเนาะเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันอีกต่อไปพี่น้องเนาะยังว่าท่านได้อ่าค่ำมืดอยู่เนาะ อ่ามีแต่ว่าคลิปนี้เนาะพี่น้องเอ้ย อ่าทางบ่เสียงเนาะ ลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกินน้ำกินในก่อนเนาะ เดี๋ยวมาต่อกันเบิ่งน้ำกันอีกตัวนี้จนแล้วจนทั่วพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนนะพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยในหน้าที่การงาน เบิดสุขุสุขคนพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ